สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสวนพ่อนะครับผมห่างหายกันเป็นเวลา สองถึงสาม เดือนกันเลยนะครับผมพอดีผมติดธุระที่ต่างจังหวัดนะครับผม ก็มาดูทุเรียนนะครับ นี่ครับทุเรียนที่เพิ่งปลูกไปนะครับผมได้อายุประมาณสามปีนะครับผม ก็ทำการ แต่งแขนงแล้วนะครับยืดกิ่งนะครับผม กิ่งที่ชิงยอดมันก็จะ โค้งตัวให้นะครับผมปกติแล้วกิ่งพวกนี้มันจะชิงยอดนะผมมันจะพุ่งขึ้นตรงอย่างนี้นะฮะ แต่ก็ผมไปได้เทคนิคการ ใส่ปุ๋ยรอตัดกิ่งนะครับผม ใส่ปุ๋ยพอเริ่มแตกยอดแดงๆนะครับผม พอเริ่มแตกยอดแดงๆมาก็เราก็แต่งกิ่งเลยนะครับผม สารอาหารที่จะ ไปเลี้ยงตามลำต้นนะครับมันจะพุ่งมาหายอดกิ่งนะครับผมมันทำให้น้ำหนักของปลายยอดมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับผมทำให้ยอดที่มันชี้ขึ้นบนนะครับผมมันจะอ่อนตัวลงนะครับ ให้โน้มลงมาอย่างนี้นะครับผม เมื่อก่อนผมใช้วิธีการถ่วงแบบนู้นนะครับ ก็อันนั้นเป็นวิธีเก่าแก่นะครับผม ก็ได้มา นานแล้วแต่ก็ถามว่าได้ผลไหมมันก็ได้ผลนะครับผมแต่ประมาณ ได้ผลดีประมาณเอ่อห้าสิบ แล้วผลเสียห้าสิบนะครับอีกห้าสิบของผลเสียก็คือทำให้ กิ่งนะผมช้ำในนะผมถ้าหากเราถ่วงน้ำหนักไม่ดีหรือมี พวกนกเอ่อกระปูดพวกไก่ขึ้น ยืนนะผมทำให้กิ่งตับแตกนะภาษาใต้นะผมเป็น ไส้ไส้ของกิ่งนะครับผมแตกนะผมทำให้ มันเจริญเติบโตช้ากว่ากิ่งอื่นๆที่เราไม่ได้ถ่วงนะผม ดูนะครับกิ่งจะตากดีมากนะผมเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะครับผม นี่นะครับ ปลายกิ่งก็จะโน้มลงมาหมดเลยนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ ปลายกิ่งก็จะโน้มหมดนะครับผม นี่นะครับ มันจะไม่ชี้ขึ้นบนนะครับผม สังเกตดูนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วง หน้าร้อนนะครับผม อาจจะต้อง ดูแลกันบ่อยๆนะผมสำหรับ เพลี้ยไก่แจ้นะผมเพลี้ยแป้งเนี่ยผมให้ดูนะครับ ของผมก็โดนเหมือนกันครับผมก็ได้วิธีแก้มาแล้วเหมือนกันนะครับผม โดยการสังเกตจากธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับ นี่ฮะเพลี้ยไก่แจ้นะครับผมเมื่อก่อน ผมใช้เป็นสารกำจัด แมลงนะครับผม อันนี้เป็นเพลี้ยไก่แจ้นะผมกล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับ นี่ฮะ ช่วงหน้าฝนนะครับผมเพลี้ยไก่แจ้ไม่มีนะครับ ผมก็ซัดสปริงเกอร์ขึ้นบนยอดทุเรียนเลยนะครับผม แล้วก็รดน้ำนะผมเป็นช่วงหน้าแล้งเราก็รดน้ำทุเรียนไปในตัวนะครับผมส่วนวงที่สปริงเกอร์อยู่ด้านบนนะครับมันจะลดลงมา เป็นฝนเทียมนะผมให้กับต้นทุเรียนแต่ต้องรดช่วงเย็นๆนะผมให้อากาศ ไม่มีแดดอย่างนี้นะครับผม อ่ามันจะได้ผลนะครับเพราะว่าดินไม่ร้อนนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารดช่วงเที่ยงครับผมความร้อนที่อยู่บนผิวดินนะครับ เวลาเรารดน้ำลงไปนะครับผมมันจะดึงน้ำจะดึงความร้อนลงไปเผารากนะครับผมทำให้รากได้รับอุณหภูมิที่สูงเกินไปนะครับผมทำให้การเจริญเติบโตของรากมันช้าลงนะครับผม ถ้าหากว่าลดเวลาประมาณนี้นะครับแดดไม่ร้อนโดนน้ำเย็นๆลงไปนะครับผมมันจะทำให้อุณหภูมิของพื้นดินเย็นลงนะครับผมเหมือนกับเรา อยู่ช่วงหน้าฝนนะครับผม ทำให้อ่า ต้นเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตนะครับ สำหรับหลายๆคนถามว่าเสริมรากนะครับผมเป็นไงบ้างนะครับผม นี่ครับผมจะพามาดูด้วยนะครับผม อันนี้คือเสริมรากแบบไม่ตัดยอดนะครับผม พอตัดยอดปุ๊บมันก็จะมีรอยแผลอย่างนี้อยู่นะครับผม มันจะไม่สนิทง่ายนะครับผมส่วนนี่คือเสริมรากแบบตัดยอดนะครับผม พาไปดูกันนะครับ ปึ๊บ อ่า นี่คือเสริมรากแบบตัดยอดนะครับผมอันนี้ไม่ใช่ยอดที่ไม่ได้ตัดนะวันนี้เป็นกิ่งที่ผมตัดทิ้งนะครับผม โอเคนะครับผมนี่คือเสริมรากแบบตัดยอดนะครับเดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นที่มันชัดเจนกว่านี้ดีกว่าครับจะได้เอ่อไม่เป็นข้อสงสัยนะครับเอ้ยพี่โกหกหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับผม อันนี้เป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนกกระจิบนะครับผมต้นนี้นะครับใบโตครับใบขยุกขยิกนะครับผม อยู่อย่างกะโดน เชื้อรานะครับผม ไม่รู้เป็นอะไรครับของนกกระจิบมันอยู่อย่างนี้นะครับที่แรกผมก็นึกว่าใบโดนเชื้อราแต่ก็ไม่ใช่นะครับ นี่ครับผมแบบตัดยอดนะครับ กับไม่ตัดยอดก็สังเกตถึงความแตกต่างได้เลยนะครับผม อ่าขนาดลำต้นนะครับผม ด้านบนนะครับที่เสริมรากไปแล้วจะใหญ่กว่าด้านล่างที่ยังไม่ได้เสริมนะครับผมนี่นะฮะด้านล่างของที่เสริมรากจะเล็กนะครับผมส่วนด้านบนจะใหญ่กว่านะครับ ขนาดจะแตกต่างกันเลยนะครับผม นี่คือประโยชน์ของการเสริมรากครับทำให้น้ำเลี้ยงขึ้นเลี้ยงลำต้นได้ดีขึ้นนะครับผม อ่า ส่วนนี้ฮะผมกำลังทำโปรเจกต์ใหม่นะครับผม อันนี้คือยอดที่ผมเสริมแล้วก็อัพให้ท่านผู้ชมได้ชมไปนะครับผมสำหรับการเสริม เสริมนะครับผมก็เบลอร์แล้วนี่คือการเสียบยอดนะครับผมแบบตัดยอดนะครับ ตัดตอนะครับผมเสริมยอดตัดตอนะครับผมสองยอดก็ขึ้นสวยแล้วนะครับอันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับผมเป็นรากที่ผมเสริมไว้เดี๋ยวต่อไปนะครับผม ผมจะดึงยอดหนึ่งนะครับ มาใส่กับ ต้นนี้นะครับผมให้มันเป็นต้นคู่ดูนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโดยใช้ส่วนประสานตรงนี้ มายึดติดกับตรงนี้นะครับผม ให้ส่วนตรงนี้มันพยุงลำต้นนะครับเป็นต้นคู่ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ผมก็อยากรู้อยากลองนะผมทดลองกันไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นยังไงก็จะเอามาให้ผู้ชมได้ดูนะครับช่วงนี้มะนาวแพงนะครับผมสวนผมก็มีขายนะครับผมนี่นะฮะ ลูกละสิบบาท แล้วละมั่งช่วงนี้เห็นประกาศออกข่าวเจ็ดบาทสิบบาทอยู่นะครับผม ก็พามาดูนะครับผมนี่เป็นมะนาวไร้เมล็ดไร้หนามนะครับผม ก็ นี่เป็น มะนาวเหมือนกันนะครับ ไร้เมล็ดไร้หนามนะครับผม ใบมะนาวสวยมากครับผมเพี้ยแป้งยังไม่โดนนะครับผมยังไม่โดนเพี้ยแป้งนะครับ เพี้ยไก่แจ้ยังไม่โดนแต่ทุเรียนเริ่มโดนแล้วนะครับผม ก็ ทดลองดูนะครับผมเป็นใช้สปริงเกอร์นะครับผมตีอย่างนั้นนะครับ ใช้สปริงเกอร์ตีนะครับผมเดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับผม นี่ฮะ ตีเป็นวงกว้างไว้เลยนะครับผมสปริงเกอร์นะครับผม ก็ สังเกตดูนะผมช่วงหน้าฝนจะไม่มีเพลี้ยนะครับผม ผมก็เลยใช้ ธรรมชาติมาจัดการนะครับผมโดยการใช้สปริงเกอร์ตีน้ำขึ้นบนยอดนะครับผมเราไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเพื่อความปลอดภัยกับ ตัวเองกับตัวเจ้าของสวนแล้วก็ ไม่มีสารตกค้างไปยังผู้บริโภคนะครับผม หากเราฉีดเยอะๆใช้เยอะๆมันก็ ตกค้างนะผมอันนี้เป็นทุเรียนรุ่นแรกที่ว่าผมบอกว่าผมใช้สารเคมีแล้วก็ตายไปเยอะนะครับตอนนี้ก็เหลือ สามต้นนะครับผมทุเรียนขนาดนี้นี่ตอนนี้น่าจะเล็กกว่าที่สุดแล้วมั้งครับ ในช่วงที่มันตายนะครับผมอันนี้น่าจะรอดเพราะว่าช่วงนั้นต้นยังเล็กอยู่ ไม่ได้ทำสารนะครับผม แต่ก็ มีผลเหมือนกันครับรากก็เน่าไปนะครับผม <coughs> บางส่วนนะครับผมการฟื้นตัวมันก็ช้านะครับดูนะครับส่งขึ้นไปดู ไม่รู้กล้องจะโฟกัสได้หรือเปล่านี่นะ ถึงว่าจะไม่ได้โดนสารเต็มๆแต่มันก็เป็นสารที่ตกค้างอยู่นะครับผม อ่า ผมก็ทำการ ผูกโยง รากไว้หลายต้นนะครับผมเดี๋ยวจะอัพคลิปดูให้ดูนะครับผมว่าผมจะทำอะไรต่อไปนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อๆไปนะครับผมจะทำการเสียบยอดแบบมือใหม่เด็กอนุบาล ก็ทำได้แบบติดแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าไม่โดนเชื้อรานะครับผม <coughs> จะเป็นการ เสียบยอดวิถีใหม่ของผมนะครับผม โดยการ ที่ทุกคนจะสามารถนำไปเสียบกันเองได้นะครับผมโดยไม่ต้องใช้ฝีมือให้มันเยอะแยะนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตให้หายคิดถึงกันนะครับผมแล้วก็มา ให้ดูวิธีการจัดการเพลี้ยไก่แจ้ของผมเองนะครับผม อ่าแล้วก็เป็นการรดน้ำไปในตัวนะผมช่วงหน้าแล้งนะครับ แล้วจัดการเพลี้ยไก่แจ้ไปในตัวนะครับผม ก็ลงทุนแค่เพิ่ม พี วี ซี ไปหนึ่งเส้นนะครับผมแล้วก็ใช้เป็นสามทางแยก ด้านบนนะครับเป็นสี่ เครื่องหมายบวกนะครับผม แล้วก็แยกออกไปสองด้านนะใช้ข้องอต่อขึ้นไปด้านบนสองเขานะครับผม แล้วก็ตรงกลางหนึ่ง ตอนนี้น่าจะตรงกลางน่าจะตันแล้วนะครับผมดูสังเกตว่าน้ำเหมือนจะมีแค่สองใบพัดนะครับผม ใบพัดตรงกลางเหมือนจะไม่เห็นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถูกใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแชร์ไปเพื่อนๆที่ปลูกสวนทุเรียนมือใหม่นะครับผมให้ได้ชมกันนะครับ วิธีการจัดการแบบ ธรรมชาติไม่พึ่งสารเคมีนะครับผม อ่าทุกคนอาจจะดูว่าทุเรียนของผมเป็นใบอ่อนทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมทำการใส่ปุ๋ยแล้วก็ ตัดแต่งกิ่งนะครับผมทำให้ทุเรียนมันก็ ช่วงที่แตกยอดแตกใบมันก็จะมีใบอ่อนเยอะกว่าใบแก่เพราะผมแต่งเอาใบแก่ทิ้งไปเยอะนะครับผม สำหรับใครอยากรู้วิธีการแต่งกิ่งของผมเดี๋ยวผมจะมา ให้ดูกันในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ